สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนี่เลยวันนี้เรามาชิมอีกแล้วค่ะแม่ก้อยพาชิมนะคะ เป็นน้ำวิตามินนะคะทั้ง 4 ขวดเลยวันนี้นะคะ หามาได้ 4 ขวด ขวดแรกนะคะเป็นวิตอะเดย์ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นวิตอะเดย์หมดเลยเนาะวิตอะเดย์ทั้ง 4 ตัว ตัวแรกนะคะเป็นวิตอะเดย์วิตามินซี วิตามินซี 200% นะคะกลิ่นเก๊กฮวยผสมน้ำขิงคือตัวนี้ ส่วนอันที่ 2 นะคะเป็นวิตอะเดย์วิตามินซี water ตัวนี้เป็นกลิ่นอะไรอะกลิ่นวิตามินซีกลิ่นกาแฟลาเต้ ทุกคนกาแฟลาเต้อะว่ากันไป ส่วนตัวนี้เป็นวิตอะเดย์วิตามินซี water นะคะ เป็นกลิ่นชานมไต้หวันทุกคน แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะเป็นวิตามินซีวิตอะเดย์คอลลาเจนนะคะ เป็นวิตามินซี 200% เหมือนกันใช้คอลลาเจน 2,000 นะคะ 2,000 มิลลิกรัม 2,000 นะ ดูสิวิตอะเดย์เขาตามใจวัยรุ่นกันมากๆเลยอะค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นเก๊กฮวยผสมน้ำขิง ตัวนี้เป็นกาแฟลาเต้นะคะ ตัวนี้เป็นชานมไต้หวัน และตัวนี้เป็นคอลลาเจน ใส่คอลลาเจนไป 2,000 มิลลิกรัมเลยลูกกันนะ มาลองกันเลยอันดับแรกนะคะ เป็นวิตามินซีกินเก๊กฮวยน้ำขิงของวิตอะเดย์ ไอโย เก๊กฮวยมาเต็มๆ แต่มีกลิ่นน้ำขิงอ่อนๆค่ะทุกคน หอมอุ้ยได้รสชาติน้ำขิงด้วย ได้รสชาติน้ำขิงค่ะ สดชื่นได้เลย มีความละมุนละมุนของน้ำขิงนะ เพราะว่าช่วงนี้เราต้องดื่มน้ำขิงกันเนาะ ก็ถ้าใครที่ไม่ชอบดื่มน้ำขิงร้อนๆ ก็มาหันมาดื่มน้ำขิงเย็นของวิตามินซีของวิตอะเดย์ได้เลย ส่วนตัวนี้เป็นอยากลองมากเลยอะกาแฟลาเต้ค่ะ วิตามิน B นะคะของวิตอะเดย์เนาะ อีโย ทุกคน พลังจงมา ไม่ได้ พลังจงมานี่ค่ะวิตอะเดย์นะคะ กลิ่นกาแฟลาเต้ มีกลิ่นกาแฟลาเต้จริงๆทุกคน หลับตากิน กินเหมือนลูกอมกาแฟ ยี่ห้อหนึ่งโกบิโก้มั้งประมาณนั้นแหละเหมือนกาแฟโกบิโก้จริงๆส่วนตัวนี้เป็นกลิ่นชานมไต้หวันค่ะ โอ้ยนิดนึง เขาทำได้เนาะเขาทำได้เลยอ่ะเป็นกลิ่นชานมไต้หวันแบบทำได้อ่ะเก่งอ่ะมาก จริง หวานหอมค่ะน้ำตาล 0% แล้วให้รสชาติของกลิ่นชานมแบบละมุนมากเลยเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่ คนเราดื่มน้ำแบบวิตามินอยู่แล้วใช่ไหมแถมเรายังแบบว่าได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ feeling ที่แบบให้เลือกมากมายหลายอย่างส่วนตัวสุดท้ายค่ะเป็นวิตอะเดย์วิตามินซี 200% ผสมคอลลาเจน 2,000 มิลลิกรัมค่ะสำหรับสาวๆที่ต้องการให้ผิวใสสวยนะคะก็ลูกกินเข้าไปค่ะ อันนี้เขาบอกกลิ่นส้มด้วยนะคะกลิ่นส้มกลิ่นส้ม มีกลิ่นของคอลลาเจนแล้วก็กลิ่นของส้มได้เลยอะค่ะก็คือ ไม่ผิดหวังอ่ะจริงๆนะสำหรับแม่ก้อยมีความรู้สึกว่าไม่ผิดหวังทุกรสชาติเนี่ยไม่ผิดหวังเลยมีความรู้สึกว่ามันทำให้การที่เราจะเลือกดื่มน้ำวิตามินซีเนี่ยมันทำให้แบบ เป็นทางเลือกที่ดีนะคะสำหรับว่าช่วงนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบรสชาติไหนก็คอมเมนต์มาคุยกับแม่ก้อยได้ค่ะส่วนแม่ก้อยนะเอาจริงๆเลยตอนนี้ชอบ กาแฟลาเต้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยกินแล้วมันได้อะคือบางคนน่ะติดกาแฟน่ะติดแค่กลิ่นนะบางทีอาจจะแบบว่าเนาะเราต้องการความสดชื่นหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็คือดื่มกาแฟไม่ได้เยอะใช่ไหมแล้วก็ดื่มตัวนี้ได้เลยค่ะถ้าใครชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะส่วนใครที่อยากจะให้แม่ก้อยนั้น อัดคลิปอะไรหรือว่ารีวิวหรือชิมอะไรนั้นคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ไว้นะคะถ้ามีประโยชน์เนาะถ้ายังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ ตึงตึงตึง